มันนี้
เออ
ป่ะ อันนี้ครับเอง
ยื้อมาแล้วครับ สวัสดีครับ
งาน
เอาหลายกล่องแท้
เอาสิได้ดังๆเลยพี่โบ๊ท
คือเราได้หลายกล่องเนาะ
แข่งเรือบันนงชอบ งานแข่งเรือบันนงชอบ
เป็นจังไงครับ
แม่เราไปไส้จอกก่อนไหม8 โมง8 โมง8 โมง
ใช่จอ
อะไรนะชีฟองไล่สี เหรอ
บ่ได้มาอยู่เชียงยืน
เนี่ยก่อน
หมู่บ้านมาอยู่เพื่อใส่ชื่นชม
ชื่นชม
มันบ่
บ่ผิด
เชียงยืนมันติดบ้านแม่
บ่ผิด
40 กว่าโลนี่
เอาผิดพอจับจีเวียนมาเอา45 โลหนึ่งอยู่บ่
บ่ไกลมานี่ค่ะ
อยากกินของส้มใช่ไหมอยากกินของส้ม
บังเอิญมาเสียน
นี่เดี๋ยวไปหาพี่วัด
กลับบ้าน
พี่วัดนี่อยากกินของส้มมาหาพี่วัดเลย
กลับบ้าน
เอาของส้ม
สิกลับบ้านแล้วก็
ไปเลยเส้น
เพราะว่าเรื่องทาสีปากนี่งามๆทั้งเวที
มาได้
มันสวยอีหลี
อืม
พี่วัดมาได้กินของส้ม
คนอื่นมันเป็นแดงดำนะแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นชมพูแดงแบบมันสว่างมันแบบทองกับหน้า
มันแดงชมพูแดงบานเย็น
แล้วเป็นคนมีของ เจอสีแล้วก็แดงธรรมดาเลยแต่ว่าขึ้นเวทีก็มางามกัน
เออ
เออ
ใจพี่วัด
ก็เป็นแหล่ปันปิง
ชอบชุดจะหนานะ
ขึ้นห้าเดี๋ยวไปอีกผู้หนึ่ง
มาแบบ
เออ
มักชุดตรงข้องกันเลย
ขึ้นฮะใส่สีทองกับสีขาวเด้อ
สีทองเหรอนะ
พอวัดสีทองอยากใส่เลย
สีทองจะมาขอขอใส่ซะเจ้าคนรูดบ่ได้
เออ
หน้าไม่อีหลีสีทอง
พี่วัดบริษัทพี่วัดใส่ในตะแคงเลยมั้งครับ
สีทองกับสีขาวเลิศ
ลงไปอันนี้ก้าวว่าเบิร์ไปสิ
เหยียบปากเลยอ้ายพูดเอง
พอแล้วค่ะ
แม่ไล่มาใหม่สิ
เขาก็มาปูอะไรให้เรา
งาน
อะไรเนี่ย
เหงาแต่อยู่ในเต็นท์พี่วัดเหรอครับ
เอา
เอาซื้อซะ แต่ว่าผมเลยผมไม่นอนเลย
กระดวน
โอ้โห ผมเหงาอีหลี เออ
จะเปิดกันเนี่ย
ไม่ ผมอะไรล่ะอย่าหัวนะพี่วัด GPS เอาไว้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม GPS ไว้เลี้ยวซ้ายพี่วัดก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลยถึงง่วงมาก มันเหรอเลี้ยวขวาสะดอก
แม่มาเออขวา
ขวา
มันต้องมายูเทิร์นมาแล้ว
ตอนแรกเอ้าเดี๋ยวเด้อพอเลี้ยวไปปุ๊บ
ซ้ายเลย เออ
สรุปมันสองเลยนะสีเนี่ยเนาะ
น้ำอารมณ์ไม่จ้า
สรุปแล้ว แมนเอาพี่วัดก็ยังสอน
ยังก่อน
อีหลีผมเอาไปตอนแรกมันมากับบอกให้ยูเทิร์นนอน GPS นะครับ
ใครนะชวน
ไปบ้านแพงครับ ใช่ไหมปะ
อาจูแหม่
ใช่
โอ้ไปกาฬสินธุ์กลับบ้าน
อ๋อเขาอยู่นี่ก็ต้องเป่าอยู่ฮักทางฮักทางกับเขา
วันนี้ก็ออก ไปนี่ได้ขึ้นไปเลยสกลนครเนี่ย
มือผมกลับบ้าน
ฮักพาบ้านเขาเขาไปเครื่องเปล่าบ้านเขา
เดี๋ยวอัน เซต
กลับบ้านได้ไหม
อันนี้เซตทุกแค่กันสิพากันกลับบ้านแล้วก็จะสิพากันยิ้มขึ้นไปบุรีรัมย์
อ๋อน่ากลับบ้านแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านเหมือนกันกลับ
จะกลับบ้าน
โอเคนะ
อังกฤษ
ว้า
ป้าก็สมัครเก่าไก่ขโมยน้องคุบเป่า
พ่อคุณแม่เป็น
ไม่สิมาโดนจากงานไป
เอกอัครราชทูตฮ่องกงหรือเปล่า
ขับรถชั่วโมงเดียว
เออ
แม่
70 โล
เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่เป็น
ออกเส้น
เอกอัครราชทูต
เออ
ไทยที่อังกฤษ
เออเป็นอะไรนะครับผม
เอกอัครราชทูตไทยที่อังกฤษ
นี่ก็ต้องผ่าน
สามารถได้อยู่ไกลก็มูไป
ตอนนี้ เขามาให้เราทดลองชีวิตใช้ชีวิตการเป็นหมอลำอยากให้ลูกมาลองลำบากดู
แล้วสุดท้ายแม่ก็จะบอกว่าเราเป็นเศรษฐีแล้วครับ
ไม่สุด ไม่ใช่แม่ก็จะว่าเธอเซอร์ไพรส์ไงแต่ก็แม่ก็ลองนานเกินหนูก็เหนื่อยแล้วแม่
เออ เมื่อไหร่แม่จะเปิดเผย
เมื่อไหร่แม่จะเฉลยสักทีว่าแม่เป็นสถานเป็นเอกอัครราชทูตลูกท่านทูต
ครับ
อ๋อที่บอกว่าเป็นทูตแต่เป็นขี้ทูตนี่เอง
ตอนนี้ก็เป็นทูตครับ ตอนนี้ก็เป็นทูตเหมือนกัน
ใช่ เป็นขี้ทูต
โอ้
แล้วไทยนี่แม่ก็เป็นอะไรดิ
เออ
แม่นี่เป็น รัฐมนตรี
ครับ
ว่าการ
กระทรวงอะไร
กระทรวง
กลาโหม
กระทรวงอะไรวะแม่อะไรนะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หมายถึงว่า
ทำนา
เออ
ทำนาทำไรทำนา
ทำนา ทำไรทำนา
แม่ชิว
พระเอกวัดเนี่ยที่จริงนางก็เป็นลูกเหมือนลูกท่านทูตเหมือนกันนะ
เออ
พูดอะไร
ครับ
เอกอัครราชทูตไทยจากเดนมาร์ก
ก็ขาวครับ
น้องมานะลูกคุณไหม
เอา ปึกปึกปาม
ลูกคุณ
คุณอะไร
คุณทาส
แก้วซีแม่หลง
โอ้ย
อะไรแม่หยิบมา
คุณ
แก้วอยู่ฝั่งนี้นี้คุณไหน
ปาล์มก็เป็นลูกคุณเหมือนกัน
ครู
ครับเนี่ย
ทาส
ผมก็เป็นลูกท่านหลานเธอนะนี่
ลูกท่าน
เออลูกท่าน
ใช่
ท่านไหน
ยากนะอะไรนะ
พ่อแม่บอกแต่จริงใช่น้ำอันนี้นะอิสลางกูลนะ
นี่ไงแม่
โอ้อิสระกูเลยเหรอ
ใช่
นี่ไง
ฮะ
กฎบูรพา
กด รัศมี
กฎรังสิมันบูรพาราชวิถี
มาเป็นถนนเลย
เทพารักษ์และสุขุมวิท
โยกมา โยกมาทั้งถนนเลยครับ
อุ้ยโอมธนาก็มาด้วยนะ
เออ
โอมธนาก็มาด้วยทุกคนวันนี้
กระท้ายไก่โพดนอนสู่กระสิยือข้างยือเนี่ยนี่เดี๋ยว
มึงดาวเขาปิดนี่เหรอ
นี่ได้อีกคู่เปานี่ได้อีก10งาน
อันนี้พี่เปานี่
ผมบอกเลย้
ไม่ได
พี่เปานี่เอกอะไร
ผมอีกอะไรเลย
เอกอะไร
เอกอัครราชทูตไทย
เออ
อันนี้ลูกอันนี้ดิ
อันนี้มันกินอากาศดิ
ลูก
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมหลังจากแล้วงานแล้วนะครับผมก็ แบบมากินข้าวนะครับผมวันนี้นำทัพโดยพี่วัฒน์นะครับผมมากินข้าวเฮา
แค่มีอยู่ซื้อไปหอยไปเฮือน วันที่นี้ไป
มันอันนี้ มันมาต้องหดน้ำมันก็เป็นเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะนวด
ก็หดเป็นบางอากาศ
นวดฤาษีหรือเปล่า
ฮะ
นวดฤาษี พี่วัด เออแม่
กูจะ
ไอ้เรา
ลองทาปากสีนี่
บ่ท่าเราบ่รอดบ่ซื่อซะ นี่ถ้าเราบ่รอดเลยปากที่นึง
พี่ปาไปทำอะไรที่นู่นอ่ะ พี่ปามาทำอะไรที่นู่น
เออ หน้าขึ้นเนียนดีนะครับผมไม่ได้ล้างหน้านี่เนียนเนียนนะครับ มาเลยครับ ไม่ได้ไปใส่ลงไปหน่อย บรรยากาศเช้านี้ครับผมอยู่ที่อำเภอคลองชัยกาฬสินธุ์นะครับ
จากสกลมาไก่
อู้บักฮุงแม่
ไม่ไกลแต่ว่าไป
บักมะลุงอ่ะ
แต่ก็100-200อยู่ดิใช่ไหม
อะไร
บักฮุงครับ
ก็ประมาณ200 กิโล
พี่บอสบอกคงซุกแล้ว
สะออนบักฮุง
แต่ว่าไปบุรีรัมย์ประมาณ4 ชั่วโมง
บักฮุงหลายอีหลี
4-5 ชั่วโมง
อันถ้าลากับตัวบักฮุงนะครับ
300 กว่ากิโลใช่ไหม
แต่ก็นานๆทีเราก็ได้กลับบ้าน
สะออน
ทางแข่งเรือบัดดัง
แล้วเพราะมัน
อุ้งอิงถามว่าใครกรีดตาให้ ทำไมมันหนาจังจ๊ะวะ
ใครเกลียดให้
ก็รู้ว่าพี่เปากรีดให้บ้าง
อืม
ครับเป็นไงครับที่นี่ก็ต้องฝาก
อันนี้จะกลับบ้านเลยเหรอ
อุ้งอิงถามมามือนี่ใครกรีดตาให้ทำไมหนาจังเลย
กลับเราก็จะไปบุรีรัมย์คอยยิงตัวไปบุรีรัมย์
พี่ไป
แต่ว่าวันสรุปวันที่5เรามีงานไหมนี่
พี่ล่ะ ไม่มีงาน
คือไม่มีเลย
ถ้ามีก็มีไม่ทันใครจะมาดูล่ะ
พี่น้องมันวันที่หาแต่ว่าในคิวนะมันบอกว่า
ก็กันซาก็แชร์
รอสถานที่นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่า
แล้วไงใครแคร์ก็
จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับผมจะได้ลุ้นไปบ่นะครับผมรู้ว่าจากไหนหรือว่าบ่มีเลยเขามีเลยสิกลับบ้าน
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
น้ำจี
พี่วัด
อีวัด
พี่วัดเห็นยังครับพี่วัด
ถึงขันอันนั้นเราเด้อคุกน้ำเราเด้อนั่น
พี่วัด พี่วัด
โอ้ย
เอาล่ะครับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่า
แข่งเรือมันน้อง
เออ
พรุ่งนี้เอาชุดว่ายน้ำไปด้วยอยู่นะ
คลิปนี้บอกเลยว่า
วิกตอเรียซีเคร็ตแล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อนะครับผม
วิกตอเรียอ้อมสระ เหรอ
เดี๋ยวฉันจะสั่งกุ้งไม่รอเลย
เนี่ยยังเสีย
นั่นนั่น
โอ้
นั่นนั่น นั่น นั่น
โอ้
วัด
เก็บอย่าง เก็บแล้วก็เก็บโดนแท้ครับ
เก็บอีหยังพอมา
โอเคครับผมคลิปนี้นะโอ้เสียงแหบเลยนะครับผม เสียงแหบเสียงแหบเลยครับผมไปงานลังสิงมานะครับผมสวัสดีเอาไว้ซิสักก่อนกันแล้วกันครับผมวันนี้ลงคลิปโดนเลยนะครับผมขอบคุณแม่ๆพี่ๆสุดๆนะครับได้นะครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้กันแล้วกันครับนั่นไปนะครับ